มาดริดงานเข้าวินิซิอุสจูเนียร์พักยาว 10 สัปดาห์ ในช่วงฟีฟ่าเดย์ครับ อีกหนึ่งสิ่งที่สโมสรไม่อยากให้เกิดขึ้นก็คืออาการบาดเจ็บของนักเตะที่ไปรับใช้ทีมชาติครับ โดยเฉพาะคนล่าสุดครับซูเปอร์สตาร์ของมาดริดอย่างวินิซิอุสจูเนียร์ครับได้รับบาดเจ็บจากเกมที่บราซิลแพ้โคลอมเบียไป 1-2 ครับในเกมฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนอเมริกาใต้นะครับโดยเจ้าตัวฮะได้รับบาดเจ็บบริเวณกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังนะครับซึ่งนี่คืออาการแผลเก่าครับที่วินิซิอุสเนี่ยได้รับบาดเจ็บมาตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้วนะครับโดยนักเตะวัย 23 ปีครับมาดริดเนี่ยแถลงการบอกว่านี่คือการบาดเจ็บจุดเดิมที่เจ้าตัวเพิ่งหายเจ็บกลับมาครับเป็นการบาดเจ็บซ้ำนะครับมาดริดแถลงว่าตอนนี้ครับแพทย์ของมาดริดเนี่ยเข้ารับการประเมินแล้วนะครับปรากฏว่าพบว่าวินิซิอุสจูเนียร์ครับมีอาการบาดเจ็บกล้ามเนื้อโคนขาหนีบข้างซ้ายฉีกขาดครับแล้วก็มันไปส่งผลกระทบต่อกล้ามเนื้อหลังเข่าด้วยก็ต้องติดตามการฟื้นฟูต่อไปนะฮะโดยรายงานเพิ่มเติมครับระบุว่าการเจ็บลักษณะนี้เนี่ยน่าจะต้องพักราวๆ 10-12 สัปดาห์ครับณตอนนี้ฮะนักเตะของมาดริดครับลูกทีมของคาร์โล อันเชลอตติเนี่ยโอ้โหบาดเจ็บกันเรียงหน้ากันเจ็บเลยครับเรียกแทบได้ว่าจะเปิด Hospital Band ได้เลยครับเพราะว่าไล่เรียงกันไปครับตั้งแต่เอดามิลิเตาครับตีโบกูตัวโอเรเลียงชูอาเมนี่เกป้าอาร์เซบลากาอาดากูเลอร์เอดูอาโดกามาวิงกาแล้วก็วินิซิอุสจูเนียร์ที่คนล่าสุดนะครับยังโชคดีที่จูดเบลลิงแฮมฮะที่มีอาการบาดเจ็บหัวไหล่และต้องถอนตัวทีมชาติอังกฤษเนี่ยมีอาการบาดเจ็บแต่ว่าน่าจะพักไม่นานครับน่าจะพร้อมกลับมาลงสนามเจอกับกาดิสได้ในวันที่ 26 นี้นะครับทำให้ตอนนี้ก็โอ้คาร์โล อันเชล็อตติก็เครียดเลยครับนักเตะเจ็บเพียบเลยแล้วก็ผลงานเนี่ยในลีกก็ถือว่ายังโอเคอยู่เพียงแต่ว่าก็อยากจะทิ้งห่างทำแต้มหนีห่างเป็นจ่าฝูงแต่ก็เจอกิโรนากับบาซ่าก็อยู่ในโซนลุ้นแชมป์เหมือนกันอยู่ด้วยนะครับซึ่งดูสถิติของวินิซิอุสกันหน่อยครับปีนี้ลงเล่นให้กับมาดริดไป 13 เกมทุกรายการครับยิงไปแล้ว 6 ประตูกับ 4 แอสซิสต์ก็ถือว่าผลงานยังยอดเยี่ยมอยู่นะฮะซึ่งเจ้าตัวก็เพิ่งได้รับการต่อสัญญาใหม่ครับเมื่อปลายเดือนตุลาคมที่ผ่านมาครับโดยสัญญาของวินิซิอุสจูเนียร์ครับจะยาวไปถึงปี 2027 เลยครับก็ถือเป็นนักเตะอนาคตไกลครับแล้วก็ที่ผ่านมาเจ้าตัวก็เจอมรสุมทั้งแฟนๆเหยียดผิวทั้งเจอบูลลี่ต่างๆนานาแต่ว่าก็ยังโชว์ฟอร์มอย่างยอดเยี่ยมนะครับแต่ก็โชคร้ายที่มีอาการบาดเจ็บและต้องพักยาวอย่างน้อย 10 สัปดาห์เนี่ยก็เดี๋ยวต้องรอดูว่าจะหายเจ็บกลับมาก่อนกำหนดตามกำหนดหรือหลังกำหนดก็ต้องรอดูอาการของวินิซิอุสจูเนียร์ต่อไปด้วยนะครับแต่ว่าถือว่าเป็นข่าวร้ายของทีมราชันชุดขาวเรอัลมาดริดเลยแหละครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ